ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอ
C C โน้ต D กลับมาคืน
ตก ยิ้มมา นั่งอยู่คนเดียว
A minor D
เลี้ยวมองที่หน้าต่าง หากมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจ เธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอ ก็คง
D
เข้าดี เธออาจ
อ๋อ พอก่อน พอก่อน ยังไม่เจอ C ก็ช่องเดิมที่เราเคยเล่นนะ เออนั่นน่ะ C เนี่ย C ตึมตึมตึมเต็มห้องดิเธออาจจะมีใคร B minor กลับไปช่องหนึ่ง เออกลับไป C กับ B ติดกัน งั้น C B เลื่อนไปอีกช่องหนึ่ง เออ ดูโน้ตตรงท่อนต่อไปน่ะเธออาจจะมีใครน่ะ เธออาจจะมีใคร ตรงนี้นะ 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 เธออาจจะมีใครตรง C 1 2 3 4
เธออาจจะมี
ใคร B minor
คนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้า
A minor ก็เลย G ไป เส้นสองเส้นสอง บาร์ที่7เส้นสอง บาร์ที่7เส้นสอง เออ D 7ก็เส้นสามบาร์ที่ห้า แล้วก็ G ดูโน้ตอ่ะดูโน้ตไปเลยนะตรงนั้นน่ะเอาเธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี C 1 2 3 4
เธออาจจะมี ใคร
D minor
คนนั้นที่แสน ดี
A minor
ส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะ
ถูกไหม เรียนไม่ทัน A minor หาไม่เจออีกแล้ว เส้นสอง เส้นสอง แล้วก็ D7 บน G แล้วก็ G ข้างล่าง ครับ C ใหม่หรืออาจจะมีใคร2 3 4
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คง จะเศร้า
เอาไหม เมื่อกี้ A minor เส้น2เส้น2เส้น3 1 2 3 4
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้ว
ก็ต้องต่อไปอะคอร์ด C กับ B minor หาเจอหมดแล้วน่ะ B E minor กับเส้น3 A minor กับเส้น2 C กลับไปที่เดิมคืน C แล้วก็ D ก็ต่อกันน่ะ A B C D เนี่ย C แล้วก็ D ต่อกันหาเจอไหมต่อไปเธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี C เต็มห้อง1 2 3 4
เธออาจจะมี ใคร
B minor
คนนั้นที่ แสนดี
A minor
ส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ
E กลับไป C
เธออาจจะม
E minor
ี แฟน แล้วก็เป็น
E minor เช่นเดียวกัน
ได้ ก็
A minor
ยังสงสัย
D เมื่อกี้เล่นอยู่นะ G E minor A minor D 7 เล่นอยู่จำให้มันได้สิต้นเพลงมันเล่นอยู่นี่หมดเลยมันก็แค่ คอร์ดบนๆตรงนั้นเองเอาไหม
ตึง ตึงจังหวะมันไงนะคะอาจารย์
ตึงตึงตึง B minor ต่อสิ A minor D G ตึงตึงตึง C ยัง C เต็มห้อง มองหน้าครูไม่มีโน้ตเลยโอ้หน้าครูเป็นแต่ความหล่อมองโน้ตสิโอ้ ใครจะไปบอกเราเกิดครูอยู่บนขึ้นไปบนเวทีแล้วครูมัวจะเข้าห้องน้ำเลยหน้าครูเห็นไหมวะ ตายเลย เอาไหม C B minor A minor D G C เธออาจจะมีแฟน B E minor เส้นเดียวกัน แบบที่7A minor ข้างล่าง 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 นั่นแหละ A minor C D D C D A B C C D เข้ามาข้างในมันสูงขึ้นจิ เออนั่นดี เต็มห้องตรงเนี้ย เอาใหม่ตั้งแต่เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี เมื่อกี้8ห้องนะ มันไม่ใช่4ห้องนะ พร้อมกันเธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี1 2 3
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย
ดี
ยังอยากจะรู้ ว่าเธอ
อ๋อ มือเบสไม่ทันมัน ทันที่สอง มันเล่นแต่แรกหน้าจำคอร์ดได้แล้วนะมันตรงนั้นมันบนอยู่ตรงนั้นน่ะ G E minor A minor D น่ะ มันเล่นตรงนี้ก็ A minor ไปหาที่เก่าสิ เอามันทัดมาไหมตรงเมื่อกี้ไหมเธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี1 1 2 3 4
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้
เซตเดียวกัน ก็ B minor มัน E minor เซตเดียวกันน่ะ ตรงนี้มันต่อกันน่ะ B minor G G B minor E minor E minor อยู่ไหน เออมันเลื่อนมาทางนี้สิ ตรงนั้นก็ได้ถ้าเล่นน่ะ A minor C D D C D เออ นี่เต็มห้อง ตึงตึงตึง เอาไหมเธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี 1 2 3
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้
อย่างนี้เบสหาย ยังหาไม่เจอ ยังไม่เก็ต <laughs> เอาไหมเธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี 1 2 3 4
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ ว่าแค่เพียงเธอ มีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอ
มันก็จะเป็น G E minor A minor D7 G มันก็วนต่อคอร์ดธรรมดานี้ G เออ ข้างล่าง เออ เออ มันก็จะวนแค่นี้เอง เพลงนี้มันวนคอร์ดอยู่แค่นี้
ลืมตัวอี
ลืมตัว E โอ้ยเล่นจะหมดคอกีตาร์เล่นคอเบสแล้วลืมตัว E เธออาจจะมีใคร ถ้าเขาไม่บอกให้หยุดไม่ต้องหยุดนะไปเรื่อยๆเธออาจจะมีใครนะของสี่เต็มห้องนะเห็นไหมครับ เห็นนะ1 2 3
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ ว่าแค่เพียงเธอ
ดัง เพลงนี้แล้ว
มีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมา สุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ
ตรงนี้มันมีคอร์ด C ด้วย ตรงนี้มันมีคอร์ด C ด้วย มี C ก็รู้จักอยู่นี่เมื่อกี้นะ ไม่รู้ว่าถึงไหน ผมกำลังเพลินอยู่เลยครับตึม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 กำลังเพลินอยู่เลย ใช่ไหม <laughs> เอาที่อาจจะมีใครใหม่ อาจจะมีใครใหม่ 2 3 4
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย
มือเปลี่ยนไปก่อนนะ <laughs> เอาไงใจลอยถึงไหนแล้วเนี่ย หรืออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดี 2 3 4
เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยัง อยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ มีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอยเพียงเธอบอกรักมา สุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ
C D
ก็สุขสุดหัวใจ
D
โอ้โอ้
ฮะมือเบสเล่นอะไร มันก็จะวนคอร์ดอะ G E minor A minor D7 เออเล่นชัดๆหน่อยว่ะ ตรงโซโล่ตรงโซโล่เห็นไหมตรงโซโล่ คอร์ดมันก็จะวนอยู่นั่นแหละแต่มันจะมี C นะโซโล่รอบแรกนะในโคด้านะมันจะมี C ด้วยนะ หนึ่งสองสามสี่
เธออาจจะมี
ว้าย
อ้าว
ตรงโซโล่
อะไร
สองสามสี่ ไหมตรงโซโล่ไหมดูคอร์ดดีๆสิ โอ้วางนิ้วเสร็จมันก็ไม่ต้องดูคอร์ดแล้วตรงนั้นน่ะ G E minor ใช้นิ้วแรกกับนิ้วสามหนึ่งก็จบแล้ว เล่นกับข้างบนกับข้างล่างแค่นั้นเอง ตรงโซโล่มันมี C ด้วยนะ สองสาม
เธออาจจะ
ตีดันตันตันตาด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 า C D D ย้อน
เธออาจจะ
ย้อนกลับไป C เอาโซโล่โซโล่เสร็จย้อนเล่นไปเล่นมาเสียงเบสมันเบานะคุณไม่ได้ยินแล้วได้ยินแต่เสียงกีตาร์นะ หนึ่งตรงโซโล่ตรงโซโล่ สองสามสี่
วันนั้นที่แสนดีตัวฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจ เธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอมีใจให้สักหน่อย ก็แค่รอคอยเพียงเธอบอกรักมา สุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ โอ้โอ้ ก็สุขสุดหัวใจ
วนไปก่อน
โอ้ yeah.
E minor A minor D D จบแล้วบอก <laughs> โอ้กูกำลังเพลินเลย